สำหรับคลิปนี้เราพาทุกท่านมาดูการใช้แรงงาน <laughs> มาดูการใช้แรงงานโอ้นักกล้ามครับนักกล้ามโอ้พี่ ถือค้อน แบกค้อนทุกวันงี้ทำไม ไม่บึกบึนเลยอ่ะ <laughs> ไม่บึกเลยเนาะ <laughs> นี่ครับตอนนี้ช่างก็มาทำ
นี่เป็นห้องใหม่
ห้อ งอบให้ครับรีเวทใหม่ก็ระบบเดิมก็จะเป็น ห้องปูน อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น
เป็นห้องไอ้
ห้องตู้ใช่ไหม ห้องตู้ครับ นี่ฮะใครที่ ทำงานอู่สีหรือเป็นเจ้าของอู่สีที่ติดตามผมอยู่ก็ สนใจ อยากจะทำห้องพ่นสีห้องอบนะครับ ทุกรูปแบบ ก็ สามารถติดต่อมาได้นี่ครับในช่างใหญ่ช่างอะไรครับลุง
ณัฐพงศ์ครับณัฐพงศ์
ช่างณัฐพงศ์
ครับณัฐพงศ์ครับ
มีเบอร์โทรติดต่อไหม บอกเบอร์เลยนี่บอกในคลิปผมนี่แหละ
0989
0989
0303
0303
12
12นะครับช่างณัฐพงศ์นะครับ ก็ใครที่ ทำงานอยู่กับงานสีไม่ว่าจะเป็นห้องพ่นห้องอบ
ครับดัดแปลงแก้ไข
เล็กน้อยใหญ่ได้หมดนะครับแม้กระทั่ง พวกทำสีรถมอไซค์ทำเป็นห้องเล็ก ไว้พ่นสีรถมอไซค์อย่างนี้ก็ แกก็ทำให้ได้ นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาที่เบอร์ข้างต้นที่แกให้ไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้น่าจะมาจากฉะเชิงเทราใช่ไหม
ครับ
น่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผม
มาดูตอนที่ร่วงมาทีแรก
โต๊ะ ผมอยู่บนบ้านผมสะดุ้งตื่นเลยผมกำลังหลับอยู่ บุ้มเลยเฮ้ยเอาแล้วอะไรวะ
มันไม่มีเหล็กไง
นี่เหล็กแค่นี้เหล็ก้เนี่ย
โอ โหมันไม่
มีแค่อันเดียวนะ
หล่นใส่หัวลูกน้องที่อู่ก็
โอ้ยบุญลักษณะ
บุญโขแล้ว
ไม่ใช่เหล็กเขามันก็แย่ไงแล้วข้างนู้นมันมีเหล็กอยู่หน่อยนึงผมก็กระเพาะเอา
โอ้ครับ
เหล็กนั้นมา
มันอยู่ได้มันค้ำได้เพราะว่า พวกคานประตูอะไรเนี่ยเนาะ
ครับข้างล่างมันข้างบนมันเป็นจุดยึดอยู่
อ๋อ ครับ อันนี้ก็ ช่างเขาก็ติดต่อกับพี่สาวครับก็ทำ เพราะป
บ้านไม่ใช่ตรงนี้เนี่ย
กติแล้วผมก็ไม่ได้ค่อยได้อยู่บ้านอยู่แล้วนะครับนี่มีรอบนี้แหละน่าจะได้อยู่ยาวอยู่นาน ต้องระดับมืออาชีพเนาะทำงานประเภทนี้ นะครับบางทีระบบ ถามว่าเราไม่ได้มีระบบใส่เสื้อผ้า safety เหมือนโรงงานใหญ่ๆแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับเพราะว่านี่แหละ คือมันก็จะมี เหตุแบบเนี้ย เพราะว่า คนที่เขาทำไว้ก่อนอ่ะเขาไม่รู้ว่า มันจะมีความแข็งแรงหรือปลอดภัยไหมเนาะเราก็ต้องปลอดภัยกับตัวเอง
ใช่ใช่ครับ มีความชำนาญอยู่แล้วไง
ครับ
มืออาชีพอยู่แล้ว
นี่ฮะ
เนี่ยลองดูตอนเนี้ย
นี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
โอ้
20ได้ไหม
30 ปีแล้วมั้ง
โอ้โหนี่แหละครับคือ วิชาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปเรียน ที่โรงเรียนหรือตามตึกก็ได้วิชานี่ก็คือประสบการณ์แต่ละวันมันจะสอนเราเป็นครูเนาะ เป็นครู
เนี่ยอย่างตอนเนี้ยก็คือเป็นสภาพนี้เดี๋ยวเราผมห้องใส่ลองให้ลองถ่ายดูอีกทีก็
ครับ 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 นี่อย่างในกรณีอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นแบบว่ามันสอนให้เราเนาะสอนให้เรารู้ว่าเนี่ยไอคนที่เขาทำไว้ก่อนเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ทำไว้ดีก็ได้ มันถึงต้องหล่นตุ้มลงมาอย่างนี้นี่ครับจะเป็นคานปูน แล้วก็ ช่างเขาก็พากันตัดพากันซอยออกนะครับผม หลังจากนี้ก็ใช้เวลานานประมาณกี่เดือนครับเดือนกว่า
เรื่องของ
ฮะ
ประกอบหรือ
ใช่ใช่ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยก็เดือนกว่าเดือนกว่า
อ๋อครับนี่ก็ นะฮะใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็น บริษัทน้อยบริษัทใหญ่งานศูนย์งานอะไรก็ติดต่อลุงยามาได้นะครับผมลุงณัฐพงศ์ นะครับ เบอร์ก็อยู่ต้นคลิปที่ลงไปให้นะครับผมอันนี้ก็พาเดินมาดูเมื่อกี้ผมจะเดินขึ้นบ้านไปแล้ว พอดีวันนี้ผมไม่ได้ลงทำงานกับทีมงานกับอู่ ก็ เลยพาเดินมาดู นะครับช่างมาทำการรื้อ ซ่อมบำรุงเปลี่ยนระบบ ห้องอบห้องพ่นใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอ่ะฝุ่นมันจะเข้าเวลาเราพ่นสีมันจะมีพวก มันก็จะติดที่สีรถมันก็จะเป็นละอองเป็น ฝุ่นเกาะ เม็ดสีเขาเรียกว่าเป็นมันจะเป็นเม็ดนะครับมันจะเป็นเม็ด มันทำให้ คนที่เหนื่อยก็คือช่างขัดจะเหนื่อยมาก เพราะว่าต้องมาเก็บ รายละเอียดให้รถมันเรียบ โดยที่ไม่มีเม็ดฝุ่นไม่มี เม็ดอากาศนะครับ นี่แหละ ก็เลยต้องถึงเวลาที่จะต้องรีเวทใหม่นะครับผม เคยรีเวทไปรอบนึงตอนทำตู้เนี่ยตู้เนี่ยตอนนั้นหมดไป เกือบสอง หมดไป แสนกว่าบาทอะแบบโอ้โห ใบละ 70,000อะ นั่นน่ะมันแต่ว่ามันเป็น3ใบนะครับตู้หลังตู้นี้แล้วก็ห้องนู้นตอนนั้นคือเราไม่รู้เราหาช่างลำบากมาก ตอนนั้นอ่ะแบบแล้วก็มันก็มีช่าง เขาคนหนึ่งเขา มาจากไหนไม่รู้เขาแนะนำกันมา โอ้โห ผมพูดต่อหน้าคลิปเลยคือมันไม่ผ่าน ทำแล้วมันไม่ผ่านแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกปล่องอากาศอ่ะโหยแก้จนแบบ
ทำไมปองตัดเลย
จากปล่องดีๆมันเละเทะไปหมดอะ
แก้อะไรครับ
ตัดต่อไปคือการทำงานแบบนี้เราต้องคำนวณถูกใช่ไหม ว่าในการดูดอากาศแรงลมที่จะดูดออกปล่องดูดอะไรเงี้ยมันจะทำให้ปล่องมันตันเร็วไม่เร็วเพราะว่างานสียังไงมันมีพ่นทุกวันอยู่แล้วโอ้ตอนนั้นนี่แบบคือมันแก้ไม่หายอ่ะพอปุ๊บมันดูดน้ำขึ้นไปข้างบนอ่ะบ้านเปียกหมดเลย เปียกแบบโอ้โหคือแรงลมมันเยอะ แรงลมมันดูดเยอะ คือแล้วเขาปรับขนาดฟิลเตอร์ไม่ได้ เขาก็แก้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งต้องโทรตามมาแก้คือมันไม่ได้เห็นวันต่อวันใช่ไหมครับ ประมาณ สัก2 วันพอฟิลเตอร์เริ่มแน่นเริ่มตันเอาแล้ว น้ำขึ้นมาแทนเลยทีนี้ตอนนั้นเพราะมันเป็นระบบม่านน้ำเนาะ ก็เลยแก้ระบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาไปเอามาทุกวันนี้ก็ มันก็ใช้ได้แหละ ไปยัง
นี่ก็โป้ยนะ
ตัวเนี้ย
โอ้โหแต
แตก
กอัดนะเข้าจะโตโก้งงงวะ
เฮ้เพิ่งแตกบ่
แต่เมื่อวันพฤหัส
เอาเจ้าเขามาเห็นงาน
ทิมกับโพดีก็บ้านเล่แล้วกูเอาแล้ว
โอ้
ดี
ต้อง
เด็กหน่อย
เดี๋ยวไปถามเจเบิ่งก่อนว่ามีบ่เจว่ามีบ่ล่ะ
โอ้โหอยู่ที่ข้อง
ถ้าบ่มีมันต้องเข้าไปซื้อในเมือง
ถม
แม่นกับซื้อกับมืออื่นหมดแล้วยังจะได้ไปซื้อให้
ไปข้องถมก็แวะ ไอ้บ้านหมอไอ้น้ำไง
เฮ็ดหยัง
ที่อะไรพัดลม
โอ้ยอยู่คลองถมก็มี นี่อะไรพัดลมไปซื้ออยู่สายซีนี่ จังหลาย ฮะ ไปไหน ไปไหนอ่ะ ไม่ได้เอาใบขับขี่ลงมานะ เรียบคลอง อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตไปรับรถลูกค้าก่อนนะครับ ไป